เปิดดวงลัคนาราศีกันย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบละเอียดจะเป็นเช่นไรไปรับชมกันได้เลยครับ ก็ขอต้อนรับชาวลัคนาราศีกันย์และผู้ที่สนใจทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ และเนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ก็ขอ Happy New Year นะครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ท่านผู้ชมทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ ขออวยพรเลยครับ ปรารถนาเงินทองกองท่วมฟ้า ทำการค้าร่ำรวยไปสวยสม มียศศักดิ์รักใครไข้พิลม ขอให้กลมเกลียวกันและมั่นคง สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปด้วยนะครับ รวยๆด้วยนะครับตรงนี้ อ่า และที่สำคัญครับก่อนรับชมครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ครับ ดีอย่างไรครับ เพราะจะส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ ดังนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ เจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง อ่า อุปสรรคเยอะ เหนื่อยติดขัด ซ่อมบ้านซ่อมรถ อุปสรรคมากมายครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้าเป็นนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะดาวพฤหัสนี่แหละครับ ดาวแห่งความสำเร็จไปอยู่ในเรือนอลิครับ ทั้งปีเลยนะ ทำให้เราติดติดขัดขัดครับ อ่า แต่ก็ต้องบอกข่าวดีนะครับ ว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีดาวแห่งความสุขความสำเร็จนะครับ จะย้ายแล้วนะครับ ในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และอยู่ตรงนี้ไปหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าฉายแสงถึงลัคนากันแบบสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าดีมากๆในรอบ สิบสอง ปีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกเลยว่ามีข่าวดีอย่างแน่นอนครับ แล้วนี่นะครับ จะเรียงตามไทม์ไลน์เลยนะครับ หนึ่งครับ ดาวราหูเจ้าเรือนอริไปพบมรณะครับ และได้เทวีโชคครับ วันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไปครับ อ่า เริ่มไปทิศทางที่ดีแล้วนะครับ ศัตรูนี่อุปสรรคไปมรณะคือไปตายครับ เริ่มเบาเริ่มบางแล้วนะ อุปสรรคนะครับ เสร็จแล้วดาวพฤหัสครับ นี่แหละครับ ดาวแห่งความสุขความสำเร็จครับ อ่า มาจากเรือนพันธุไปอยู่ภพปัตตนิ และดาวปัตตนิได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ และได้นรอุดมเกณฑ์ครับ อันนี้แหละสุดยอดมากๆเลยนะครับ อ่า แล้วต่อมาก็ต้องฝากครับ ช่วงที่ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ดาวพุธครับ ไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะครับ ร่วมกับดาวพระราหูครับ อ่า ในช่วงนะครับ วันที่สี่เดือนเมษาครับ ถึงวันที่เจ็ดมิถุนาครับ ประมาณสองเดือนนะครับ และดาวพุธยังเป็นดาวการงานด้วยนะครับ ก็คือกัมมะมรณะด้วยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ระมัดระวังนะครับ แต่จะมีความหมายอะไรได้บ้างเนี่ย นี่เลยครับ เรามาเริ่มที่การเงินกันก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าดาวการเงินเนี่ยของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวศุกร์ครับ ที่ผ่านมานะครับ เดินดีครับ แต่จะมีช่วงต้นปีนิดหน่อยนะครับ เดินยึกยักพักองศาเดินถอยหลังครับนะก็ทำให้เงินมีสะดุดบ้างนะครับ แต่พอเข้าเดือน เขาเรียกว่ามีนาเมษาไปแล้วครับ จะเริ่มเดินดีเป็นจังหวะจักโคนครับ บวกกับดาวพฤหัสบดีดาวแห่งความสุขความสำเร็จครับ ย้ายมาวันที่แปดเมษาครับ โอ้โห หลังจากนั้นนะบอกเลยครับ ดียาวครับ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับ ใช้ข้อมูลนี้นะครับ ไปวางแผนชีวิตในปีหน้าได้เลยนะครับ ว่าจะมีเงินก็ต้องลงมือทำให้มากขึ้น ขยับขยายตั้งใจครับ การเงินจะเข้ารัวๆครับ นี่นะเป็นดวงที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ได้กลับมายืนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะทำอะไรก็ดีค้าขายเจรจานี่ได้หมดเลยนะ เพราะดาวประจำตัวเราเป็นดาวพุธครับ ดาวพุธคือเจรจาอ่อนหวานไง เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานด้านการสื่อสารการขายการตลาดโซเชียลออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ต่างๆนะครับ จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษครับ นะยอดขายรัวๆเลยก็ว่าได้นะครับนะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าเรื่องเงินนะครับ ยิ่งเข้าเดือนเมษาไปแล้วนะครับ ดีเหลือหลายครับ มีเงินก้อนครับ ได้เป็นเศรษฐี มีเรียกว่ามีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินได้อย่างแน่นอนครับ นะเพราะฉะนั้นรู้ไว้เลยว่าจังหวะดีๆนี่เรามาแล้วนะ อ่าต่อไปครับ เรามาดูเรื่องการงานกันบ้างครับ อันนี้ก็แน่นอนอีกเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ติดติดขัดขัด ไม่ก้าวหน้า ไม่ได้เลื่อนขั้น โดนดอง อะไรแบบนี้นะครับ ตกงานอีกบางคนนะ แต่ข่าวดีก็คือว่าอดทนอีกนิดเดียวนะครับ พอเข้าวันที่แปดเมษาไปแล้วครับ นี่แหละครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสครับ จะส่งผลนะครับ มาถึงตัวเราครับ นี่เขาเรียกพฤหัสเล็งลักนะครับ ส่งผลให้การงานครับ ใครตกงานมีเกณฑ์ได้งาน ใครทำงานนะครับ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับ โอ้โห แล้วก็เรียกว่ามีป๋าดัน เจ้านายรัก มีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับ ใครทำงานราชการเนี่ย โอ้โห โดดเด่นมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ ใครเป็นครูบาอาจารย์นะ เป็นหมอ เป็นนายแพทย์นี่ จะมีชื่อเสียงมาอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะครับ หรือคนที่ทำธุรกิจครับ บอกได้เลยนะครับว่า ธุรกิจเราจะมีเกณฑ์ขยับขยาย ฟังแล้วลงทุนได้เลยนะครับ ไปเปิดต่อ จะทำคนเดียวหรือจะทำกับแฟน หรือจะมีหุ้นส่วน ทำได้หมดเลยนะครับ เพราะดาวพฤหัสไปอยู่ในปัตตานีเนี่ย แปลว่าหุ้นส่วนด้วยนะครับ แต่จะมีช่วงเวลาที่จะต้อง เขาเรียกว่าไม่ประมาทนะครับ ระมัดระวังด้วยก็คือ ยี่สิบสอง กรกฎาคมไปแล้วนะครับ ถึงวันที่ สอง เดือนธันวาครับ ของปีหน้านะ เรียกว่ากลางปีนั่นแหละ แต่ดาวพฤหัสย้ายมาเดือนเมษาถูกไหม เมษามิถุนา ใช่ไหมเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยมาสามสี่เดือนเนี้ยต้องลุยให้เต็มที่ครับมันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่หลังจากกรกฎาไปแล้วเนี่ยจะได้เบาลงครับเนี่ยเมื่อรู้ตามนี้นะก็วางแผนงานตามนี้ได้เลยนะครับ นะหรือมีเกณฑ์จะซื้อตึกใหม่ออฟฟิศใหม่ขยับขยาย โอ้ยดีเหลือหลายครับอุปสรรคก็ดาวราหูเห็นไหมครับไปอยู่ในเรือนมรณะครับก็แปลว่าอะไรครับก็จะรอดก็จะเบาบางลงไปครับ อืมแต่ก็ฝากไว้หน่อยนะครับเพราะเรื่องการงานเนี่ย ดาวพุธก็ดาวการงานถูกไหมครับจะโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะและไปเจอพระราหูในเรือนมรณะเนี่ย วันที่สี่เดือนเมษายนนะครับถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับแต่หลักใหญ่ใจความดาวพุธจะพักองศาประมาณวันที่สองพฤษภาถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาก็แปลว่าเดือนพฤษภาทั้งเดือนเนี่ยระมัดระวังหน่อยนะครับในเรื่องการทำงาน ตรวจสอบเอกสารให้ดีนะครับอย่าเพิ่งไปเซ็นเอกสารอย่าไปซื้ออะไรใหญ่ๆช่วงนั้นอย่าไปลงทุนอะไรมากมายในช่วงเวลานั้นนะครับให้เลยมาก่อนก็ได้นะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมบอกแล้วครับเป็นช่วงที่ระมัดระวังหน่อยนะพระพุธกับราหูเป็นคู่ศัตรูครับเรียกว่าใครมีความลับอาจจะโดนหลอกโดนโกงโดนแฉได้หมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นการงานฝากไว้หน่อยช่วงที่ดาวพุธไปสถิตราศีเมษนะครับ พอผ่านจากตรงนั้นได้นี่สบายแล้วนะครับปลอดโปร่งโล่งใจพุธไปอยู่ในภพสุภกรรมลาภะนี่เดินดีเลยนะเรียกว่าลุยได้เต็มที่อย่างแน่นอนครับเพราะนั้นสรุปแล้วดาวการงานเรา สำเร็จนะเพราะดาวพฤหัสคุมอยู่นะแต่จะมีอุปสรรคหน่อยช่วงที่ดาวพุธไปตกในเรือนมรณะราศีเมษแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาครับเรื่องความรักกันบ้างครับโอ้โหบอกเลยครับความรักนี่นะเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีที่สุดในสิบสองราศีเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ยินดีด้วยเลยนะ เพราะดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนปัตตานีคนรักคู่ครองครับมีเกณฑ์ครับใครมีคู่แล้วนะมีเกณฑ์ลงเอยแต่งงานครับอันนี้ดีใจด้วยเลยนะครับไปดูฤกษ์งามยามดีได้เลยครับอ่าใครโสดนะครับอ่าเรียกว่าถ้าไม่ได้มากจนเกินไปเนี่ยมีคู่อย่างแน่นอนนะครับ มีเข้ามาเลยและเป็นคู่แท้คู่ชีวิต คู่บุญคู่สร้างเลยนะเพราะดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีในภพ ปัตตานีเนี่ยมันชัดเจนที่สุดแล้วนะได้นรอุดมเกณฑ์ได้ความรักที่ดีมีคนรักที่มีความอุดมสมบูรณ์นะแต่ตามดวงเนี่ยคู่จะต้องเป็นผู้ใหญ่กว่า รูปร่างเป็นผู้ใหญ่หรือทุ้มท้วมเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ครับที่จะความรักสุขสมหวังลงเอยครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าจะแต่งแต่งได้เลยครับใครโสดเจอแน่นอนครับมีเกณฑ์สละโสดครับยินดีด้วยครับ อ่าส่วนเรื่องการเรียนครับ ก็ต้องบอกแล้วนะครับว่าก็คือดาวพฤหัสเช่นเดียวกันครับเป็นดาวเกี่ยวกับความรู้การศึกษาครับปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสบดีไงครับเพราะฉะนั้นการเรียนจะมีผลการเรียนที่ดีขึ้นนะหลังตั้งแต่วันที่แปดเมษาเป็นต้นไปครับ นะเพราะฉะนั้นรู้ไว้เลยใครจะสอบเข้ามหาลัยสอบเรียนต่อมีเกณฑ์สอบติดครับใครจะเรียนหนังสือมีเกณฑ์ได้ครูบาอาจารย์ดีเรียนแล้วเข้าใจเกรดเฉลี่ยออกมาดีครับนะเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนได้เลยนะครับผลการเรียนจะดีมากนะครับลุยได้เลยนะถ้าเป็นใครในวัยเรียนนะไม่ว่าจะเป็น มัธยมประถมมัธยมมหาลัยปตรีปโทปเอกครับตั้งใจเรียนเลยครับจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษครับนะเรียนแล้วเข้าใจเรียนแล้วไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ถ้าช่วงดาวพฤหัสพักก็ระวังหน่อยช่วงวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมถึงวันที่สองเดือนธันวานะครับตรงนี้อาจจะทบทวนให้มากๆต้องอ่านหลายรอบหน่อยก็จะผ่านได้ครับ ต่อมาเรื่องโชคลาภกันบ้างครับ แน่นอนครับดาวการเงินก็อยู่ในมุมที่ดีนะครับบวกกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นดาวโชคลาภความสำเร็จอยู่แล้วนะครับก็จะมีโชคลาภมากขึ้นครับ โดยโชคลาภนี้มาทั้งตัวเราเองก็ได้นะครับหรือมาทั้งคู่ครองคนรักให้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ครับจะเป็นปีที่ถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภมากขึ้นครับหรือทำอะไรก็มีคนมาช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จง่ายขึ้นได้เช่นเดียวกันไงครับนะแต่ถ้าเกิดจะฟังเรื่องโชคลาภนะครับว่าช่วงไหนของปีหน้ามีโชคลาภบ้างนะครับติดตามได้เลยครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมาให้เลยนะครับจะได้รู้เลยนะครับ ต่อไปครับ เรื่องครอบครัวครับ ครอบครัวก็คือดาวพฤหัสบดีครับภพพันธุครับโคจรได้เกษตราธิบดีและนาละอุดมเกณฑ์โอ้โหเรียกว่าครอบครัวนี้มีเกณฑ์มีความสุขมากขึ้นก็เรียกว่าลงเอยแต่งงานก็ได้สำหรับคนโสดนะครับแต่ถ้าคนมีครอบครัวมีพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องจะสมัครสมานกลับมารักใคร่กลมเกลียวกันครับเพราะที่ผ่านมานี่โอ้โหทะเลาะกันมามากมายหรือเคลียร์กันได้จบครับใครมีปัญหาเนาะเรื่องครอบครัวเรื่องที่ดินทะเลาะอะไรกันอยู่ครับปีหน้ามีเกณฑ์เคลียร์ได้จบครับ นะอ่าหรือบางคนจะมีซื้อบ้านซื้อรถ แน่นอนครับได้หรือขายบ้านขายรถที่ดินอสังหาดีหมดเลยครับนะหลังแปดเมษาไปแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องบอกด้วยนะ ปีหนึ่งเต็มๆเลยนะเพราะนั้นจัดได้เลยครับ นะเพราะช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีซ่อมบ้านซ่อมรถไปแล้วนะครับจังหวะนี้ก็ได้บ้านได้รถใหม่ป้ายแดงโอ้โหยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ อ่าสุดท้ายแล้วครับการเสริมดวงครับ อ่าก็อยากจะฝากนะครับว่าดาวพฤหัสบดีโดดเด่นกับลัคนาเรามากๆเลยครับนะไปไหว้พระปางสมาธิไหว้พระเศรษฐีในวัดโกศเสริมความร่ำรวยนะครับไหว้พระพุทธรูป ไหว้รัชกาลที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสด็จพ่อรอห้าก็ได้นะครับนะและเทพที่เราเคารพนับถือ และบวกกับดาวพุธเนี่ยภาพของท่านก็คือเป็นเทวดาทรงช้างนะครับก็ไปไหว้พระพิฆเนศด้วยนะครับเสริมดวงดาวพุธเป็นดาวประจำตัวดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวกับการศึกษาแนะนำทำบุญเกี่ยวกับทางด้านหนังสือสวดมนต์แจกทุนการศึกษาทุนการเรียนให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับยินดีด้วย บวกกับดาวเสาร์นะครับยังเป็นเกษตรธิบดีพญานาคนะครับก็ยังได้อยู่นะครับตรงนี้นะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของลัคนาราศีกันย์ปีสองพันสิบห้านะครับหวังว่าจะเป็นข้อมูลไปวางแผนชีวิตนะครับบอกได้เลยครับเป็นปีที่ดีครับ เขาเรียกว่าดีหนึ่งประเภทหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับกลับมายืนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งหลังแปดเมษายนอย่างแน่นอนครับดีใจด้วยเลยนะครับ และนี่คือบทสรุปคำทำนายในแบบสไตล์อาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับว่าท่านใดสนใจนะครับภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับมีหนึ่งเดียวในโลกครับเพราะจะเป็นรูปดวงเราเท่านั้นครับมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งมีมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังเห็นไหมครับแต่ละคนจะได้สีไม่เหมือนกันครับจะได้รู้สีพารวยสมหวังสมปรารถนาครับและรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงด้วยนะครับรู้ธาตุรู้ฤกษ์เกิดนำไปสู่ความมั่นคงครับและสามารถบันทึกภาพไปในโทรศัพท์มือถือครับและเวลาไปทำบุญนะครับเขียนรูปดวงเรางี้ได้เลยนะครับ ร่วมบุญไปเลยนะครับยิ่งทำให้สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ อ่าและสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ครับนะเอารูปดวงเราไปปริ้นนะครับดวงจะแข็งเหมือนมีเทพเทวาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาครับดีมากมายขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับทักว่าสั่งภาพดวงในไลน์ครับเดี๋ยวจะทำให้ส่งให้ได้เลยนะครับตรงนี้และแน่นอนครับใครที่อยากดูดวงชะตากับอาจารย์เกตเทวาครับยินดีครับผู้ดูดวงแม่นๆเนี่ยต้องดูดาวเดิมสิบดวงบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะแม่นยำมากจะบอกได้ทุกอย่างเลยนะครับ และที่สำคัญดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้าง ฟังตรงนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา